เอาละครับ ชาว Free Fire และชาวเกมเมอร์ทั้งหลายอยู่กับผม beamcraft กันอีกแล้วครับผม วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์อเมริกาใต้กันอีกแล้วนะครับ หรือ Spanish นะครับโอ้ นี่นะครับผมกดผิดกันอีกแล้วเมื่อกี้ นี่เห็นเพชรผมไหมครับ ผมจะกลับมาแก้ตัวครับผม อ่าวงล้อ LAZYLOXY ใช่ไหม นี่มันมีกิจกรรมอ้าวหายไปไหนละสามสิบสามบาทนะครับ ได้ห้าร้อยสิบเพชรแหม่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผม หลังจากผมเติมไปนะครับ นี่ แล้วก็ไม่ได้ไอ้นี่นะ เพราะว่ามันไม่ใช่กิจกรรมเติมแบบหลักๆนะครับผมมันเป็นการเติมโปรโมชั่น มันเลยไม่นับไอ้นี่ให้นะ ผมจำได้ว่าไอ้นี่มันแจกฟรีตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ นี่แจกฟรีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ส่วนไอ้นี่ก็แจกฟรีตอนที่ login เจ็ดวันนะครับ วงล้อเซิร์ฟไทย อ่า เดี๋ยวเรามาดูเซิร์ฟนี้กันดีกว่าว่ามันเป็น อะไรนะครับทำไมมันถึง นี่ ทำไมมันถึงได้แจกกับเออทำไมถึงได้เอากระเป๋ามาเติมนะครับผม เพราะว่ากล่องศพมันแจกฟรีนะครับผม ปกติกล่องศพมันอยู่ในนี้ใช่ไหมล่ะ นี่ในนี้มันให้มาเป็นบอร์ดแทนนะครับผม ผมก็ได้รับไปแล้วนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิว อ่า กันก่อน ก่อนที่จะไปทรงไปสุ่มอะไรกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะ อ่า อันนี้พออ่านออกอยู่ อินทีฟ นะครับ ให้เชิญเพื่อนกลับมาครับ ได้บอร์ดได้กล่องสุ่มได้กล่องศพนะครับ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน น่าจะเป็นวงล้อแหละมั้ง เพราะว่าของในวงล้อทุกอย่างเลยนะครับพวกนี้ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมให้โหวตอยู่เช่นเคยนะครับผม อ่า เป็นตารางตารางงานเป็นปีก อันนี้ปีกไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะครับผม อ่า ปีกก็มาแลก skin นะครับ เอ เอ็น เก้า สี่ หรือว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผม นี่ครับผมมาดูกิจกรรมนี้กันดีกว่า มีบัตรสร้างห้อง มี skin มอไซค์แล้วก็ชุดด้วยนะครับผม มี skin ทองของ เอ่อจิ้งจอกด้วยนะครับ แล้วก็มีบัตรสีเหลือง บัตรสุ่ม เอ่อ อสูรอะไรสักอย่างนะครับ เซิร์ฟไทยมาดูเนี่ยครับผม เออมันเป็นอะไรสักอย่าง เพราะว่าผมก็ไม่มีอุปกรณ์แปลภาษาด้วย มาผมจะเอาสักเก้าเพชรก่อนไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า มีอะไรให้สุ่มผมก็สุ่ม อ๋อ สุ่มแล้วมันจะสุ่มของพวกนี้ครับ เอ้า ได้บัตรสร้างห้อง เอาแล้วไง โอ้โห กดซื้อหนึ่งอย่างได้ของแถมมาอีกสองอย่างนะครับผมซื้อหนึ่งแถมสองโอ้โห เอาเรื่องเกินนะครับผม อ่า เอาเรื่องเกินแล้วก็เป็นชุดอะไรเนี่ย ใจเย็นใจเย็นผมไม่ได้ซื้อ ชุดเหมือนอะไรอะชุด ชุดอะไรแบ็คอะไรสักอย่างหรืออะไรสักอย่างในเซิร์ฟไทยอะก็มีแต่อันนี้มันเป็นลายเพิ่มเติมนะครับผม เออ ชุดอะไรก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เออ นะ มาดูครับวงล้อ LAZYLOXY เดี๋ยวเราจะมาเน้นที่กิจกรรมนี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นกิจกรรม Booyah หนึ่งร้อยครั้งนะครับผมอ่าก็ได้ของพวกนี้ไปเลยนะครับผม สิบครั้งก็ได้บัตรสามใบอ่าสามสิบครั้งก็ได้บอร์ดกับบัตรอีกสองใบนะครับ ได้เอ้ยชนะห้าสิบก็ได้กระเป๋าหิมะแล้วก็บัตรสุ่มปืนแล้วก็ขั้นอีกสิบอันชนะหนึ่งร้อยครั้งก็จะได้เป็นผ้าปิดปากลวดลายมังกรอ่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเซิร์ฟบ้านเขา อ่ะมีอะไรน่าสนใจอีกไหม ลองดูลองดูก่อนนะครับผมอันนี้เติมหนึ่งเพชรนะครับผมก็ได้เป็น เอ่อโทเค็นอุ้งสุนัขนะครับผมเอาไปแลกเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นที่สุ่มแบบใหม่นี่ไง หนึ่งเหรียญนะครับผมเท่านั้น หนึ่งเหรียญก็ได้ไปเลยอ๋อเหมือนแบบว่าแจกเอ้ยเติมหนึ่งเพชรแจกสัตว์เลี้ยง ฟรีหนึ่งอันอะไรแบบนี้เหรอโอ้น่าสนใจนะครับผม โดยเฉพาะชิบะนะครับผมมา กิจกรรมหมดวันที่วันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดนะครับผมอ่าผมน่าจะได้กลับมาเอาอยู่นะครับผมอ่าถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มอยู่นะผมผมจะเอาชิบะผมจะเอาชิบะ อ่าผมจะเอาชิบะ ถ้าได้แล้วผมจะเอาชิบะนะ โอเคหมดไปแล้วใช่ไหมครับกิจกรรมลองลองอ่ะมาไปกันที่ LAZYLOXY ครับผม โอเคเรากลับมาอยู่ณตรงนี้แล้วนะครับผม ให้ผมแลกอะไรอีกอ่ะ ไม่เอาแล้วนะ เออเดี๋ยวผมต้องกลับไปเปิดกล่องก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมกดผิดกดถูกอีกนะ อ่า อ่ากล่อง lucky ครับผมกล่องเสื้อผ้าได้เสื้อมาถาวรนี่กล่องอะไรกล่อง level up โอเคนะครับผม แล้วทำไมมันไม่มีกล่อง skin ปืนแบบในเนี้ยแบบที่ผมสุ่มอ่ะเพราะอะไร เพราะว่าต้องผมต้องกด กดสามอย่างนี่เหรอแล้วก็มาแลกนี่เหรอ ได้อะไรครับโอ้โห กล่อง สามกล่อง แลกเป็น skin ปืน skin เดียว โอ้โห what the fuck ให้ตาย มาผมจะสุ่มให้หมดเลยห้าร้อยกว่าเพชรมาหรือเปล่าเอ้ยได้ อีกแล้วครับผมโอ้ยปรบมือนี่ขอวางโทรศัพท์ปรบมือ อ่านะครับผม ได้ท่านั่งกินชามาแล้วประเทศไทยนี่หลายบาทอยู่เลยใช่ไหมอันนี้สี่สิบเพชรได้เลยนะครับผมอ่ามาดูครับขั้น ไอ อย่างต่อไปครับที่ผมต้องได้คือ หินแปลงร่างเอามา ได้ไหมครับไม่ได้แว่นนะครับผมอ่าเสียดายนะครับเอามาเอาอีก ได้อะไรไม่ได้ครับผม เอาอีก มา อ้าวได้แว่นมาแล้วครับผมโอ้โห ร้อยยี่สิบเพชรได้มานะครับผมถือว่าง่ายมากเลยนะครับ ผมว่าไม่หมดหรอกมั้งห้าร้อยกว่าเพชรที่ผมมีเนี่ยไม่หมดหรอกมั้งอ้าวการแจ้งเตือน YouTube เฮ้ยผมว่าง่ายอยู่นะเฮ้ยง่ายอยู่นะสี่สิบเพชรเนี่ย โอเค ไม่ได้นะครับผม อ้าว เอาอีกก็ไม่ได้นะครับผม เฮ้ย หรือว่าจะหมดวะชิบหายแล้วไง หรือว่าจะหมดห้าร้อยเพชรวะ มันทำไมออกยากจัง อีกสองอันหลังๆเนี่ย เอาไหม จะหมดหรือเปล่า ผมก็กดไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้ว อ่ะ ดูนะครับ ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้ก็จะรีบกดเลย ไม่ได้ครับผม โอ้โห ห้าร้อยเพชรผม หมดปะเนี่ย หมดจริงเนี่ย โอ้โห เหลืออีกสี่สิบเพชรครับผม เอาแล้วไงครับผม มาดูกันว่า ไม่ได้ โอ้โห เกิน มันให้ความหวังเรามาสามชิ้นอะ และอีกสองชิ้นหลังดูผมหมดไปห้าร้อยเพชร ผมยังไม่ได้อีกสองอันที่เหลือเลยนะ โอ้โห ดูกล่องไอ้นี่เต็มเลยนะครับผม แล้วมันให้ทำอะไรวะ ผมมีกล่องพวกนี้เต็มเลยอะ ให้เอามาสุ่มเหรอ อ่ะ โอเค สามอัน ได้เลย เอามาแลกใหม่อีกทีนึงอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาเศษชิ้นส่วนพวกนี้ไปนะครับผม แลกดู ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ในเซิร์ฟไทยผมก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันว่า แบบนี้มันให้เอาไปแลกแล้วจะได้อะไร แลกสุ่มว่าจะเป็นแว่นหรือจะเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมก็จะเอาเกลือทั้งหลายทั้งแหล่ของผมเนี่ยนะครับ มาแลกดูก่อน อ่ะ อ้าว อีกทีนึง ไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห ชักจะร้อนแล้วนะครับผม ไม่ได้อีกแล้วนะครับผม ห้าร้อยกว่าเพชรตูนะครับ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผม อันนี้จะออกแนวซีเรียสแล้ว ผมก็ไม่ตลกกับเกมนี้แล้วนะ เริ่มไม่ตลกกับเกมนี้แล้วนะ <laughs> เริ่มไม่ตลกแล้วนะ โอเคมา อือหือ ผมอยากได้กล่อง skin ปืนพวกเนี้ย ทำยังไงดี ผมต้องแปลภาษามันก่อนเหรอ เออ ผมก็ไม่เข้าใจ งั้นเดี๋ยวลองแปลภาษาให้มันเข้าใจดูก่อนว่ากิจกรรมนี้ให้ทำอะไรนะครับผม ผมจะได้เข้าใจให้ยิ่งขึ้นอาจจะได้ทำถูกนะครับผม อ่ะลองดู โอเคครับทุกคน ผมไปแปลภาษามาแล้ว แล้วเพิ่งรู้ด้วยว่าเซิร์ฟนี้คือเซิร์ฟสเปน ผมไปดูมาแล้ว มันบอกว่าให้แลกของเพื่อเป็นของที่ต้องการ ยังไงวะ ผมก็แลกไปมันสุ่มของที่จะแลกให้ผมนะ มันไม่ได้ให้ตามที่ผมต้องการด้วยนะ ผมอยากได้แว่นเนี่ย เนี่ยขาดอีกสองอันเนี่ย แล้วอุปกรณ์พวกนี้แลกเข้าไม่ได้ด้วยเหรอ แลกเข้ากระเป๋าตัวเองไม่ได้เหรอ เอ้ย ผมก็งงเหมือนกันนะ อ่ะ ผมขอแลกแล้วกัน เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะแลกอะไรดีนะครับผม ไม่รู้ว่าส่วนตัวอยากแลกอะไร ดู skin ปืนก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขอแปลภาษาอีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวแปลสองรอบหน่อยอ่ะเดี๋ยวแปลภาษาอีกรอบนึงเดี๋ยวกลับไปที่ช่วงต่อไปครับเอาโอเคครับผมเข้าใจแล้วมันบอกว่าใช้สามอย่างเพื่อแลกเป็นหนึ่งสปินนะครับคือการหมุนหนึ่งครั้งนั่นเองครับผมอ๋อเข้าใจแล้วแต่ผมงก skin ปืนว่ะผมอยากให้มันเข้าตัวผมว่ะงั้นผมขอแลกเข้ากระเป๋าก่อนแล้วกันใช่ไหมกดอย่างนี้เอาไม่ใช่หนึ่งสองสามแล้วก็แลกเข้าคอลเลกชันนี้เหรออ่ะเดี๋ยวลองลองไปดูในกระเป๋าแต่งตัวว่าเข้าจริงหรือเปล่าเมื่อกี้ผมแลกไปแล้วสามอย่างนะครับผมใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวลองไปดูโอเคผมก็จะแล้วโอเคงี้จะได้ง่ายหน่อยมาผมจะทำการคัดแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะรีคลิปก่อนเพราะว่าผมเป็นคนตัดสินใจยากหน่อยนะครับผมสำหรับพวก skin ปืนพวกนี้นะโอเคหมุนได้เกลืออีกแล้วได้เกลือเอาเกลือไปต่อยอดเกลือใช่ปะเนี่ยโอเคผมจะหมุนอีกนะครับผมโอเคผมตัดสินใจไม่ได้ละผมยอมใจกับเซิร์ฟนี้ละเดี๋ยวผมจะหาตังค์มาเติมใหม่อีกนะเออผมท้อละผมเอาแลกเข้าตัวทุกอย่างดีกว่าเออผมจะกลับมาเริ่มใหม่นะครับผมเพราะว่าแลกไปก็ไม่คุ้มอ่ะเออแลกสามอย่างได้มาอย่างเดียวแถมไม่ใช่ไอ้นี่ด้วยนะครับผมก็ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ให้หาเงินมาหมุนไอการสุ่มชิ้นนี้ไวๆนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ donate มาให้สักนิดสักหน่อยก็ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมโอ้หมดตัวละห้าร้อยกว่าเพชรเมื่อกี้เนี่ยท้อมากสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ